ปาถิ่มเลยเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันเลยเนี่ยเนี่ยบ่ทันได้เคยเปิดเห็นบ่ เบิ่ง
โอ้อย่างงามเลย
เนี่ยเห็นบ่เบิ่ง เฮาบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันเลยเนี่ยเฮาเติมน้ำลงไว้เฮากะแล้วเลยใส่อันนี้ลงแล้วบ่ต้องมาเปิดมัน เบิ่งแต่แรกๆเลยมือสองมือที่เฮาลงต้นน้อยๆนั่นว่ามันเหี่ยวบ่ข้างบน ถ้ามันบ่เหี่ยวปล่อยเลย บ่ต้องไปสนใจมัน
มันดีไปอีกแบบอย่างหนึ่งเนาะแบบนี้ ไปเที่ยวสองสามมื้อหรือไปอาทิตย์หนึ่งก็บ่ต้องห่วงมันเลย
แม่น
<laughs> กลับมาก็อยู่สภาพเดิม
สบายแฮง
งามกว่าเก่า
เบิ่งที่ละนี่ไปสองมือกลับมาเบิ่งงามกว่าเก่าบ่แม่นบ่แม่นอยู่คือเก่าเด้งามกว่าเก่า
ครับ บ่ งามกว่าเก่าเพราะบ่บ่คือปลูกในดินปลูกในดินนี่คือมีโอกาสเหี่ยวหลายเพราะว่า
แม่น
บ่มีคนดูแลบ่มีคนรดน้ำเนาะ
บ่มีไฟรดน้ำ
นี่ไปไสก็ได้นี่อาทิตย์หนึ่งนี่สบายใจ
แม่นี่คือคือซุมนี่เนี่ยบ่เคยเปิดเลยเห็นบ่ตั้งแต่เหมือนลงไว้ก็คือแล้วเลยเด้บ่ทันได้เปิดเลย
อ๋อ
เฮาต้องมาเบิ่งว่านี่เห็นบ่เบิ่งแต่ละบ่ทันได้เปิดนี่
<laughs>
เนี่ย นี่ เฮาก็บ่ต้องไปเติมมันไงปล่อยไว้นี่แหละ จนว่ากะว่ามันใหญ่พอเก็บเฮาค่อยเติมน้ำเปล่าอีกรอบนึง
อันนี้ผักสลัดอันนี้
อันนี้ผักสลัดค่ะอันนี้ฟิเล่ลงเรือนน่ะสิหมดแล้ว
เฮาบ่ทักก็ลงเป็นกองๆไว้เลยไง
อืม มันบ่ได้ลงเป็นลงเรือนไง
บ่ต้องแบบ ถ้าเบิดแล้วก็เฮ็ดเทื่อละแปลงเทื่อละแปลง
อ่าบ่ต้องไว้ในดิน
อืม ลงเป็นกองๆคือเขามีเขามีขายตลอดเลยเนาะ
นี่ตลอด
อ่าเห็นบ่มันจะมีโซลูนเห็นบ่นะ
ได้กิน สมมติว่าปลูกในครัวเรือนกินเอง ลงเทื่อละสองกล่อง
แม่น
ไปเรื่อยๆครับ
หายใจเขามีต้นกล้าไว้ เขามีต้นกล้าไว้มันมันลงได้ตลอด
ลงเทื่อละหน่อยเทื่อละหน่อยคือจะได้กินต่อเนื่องทั้งปีเนาะบ่ต้องได้ซื้อเขา
แม่น คือมันบ่ต้องถาแบบว่าบ่ต้องถาแบบว่าให้ดินตากแดดก่อนให้หญ้าตายก่อนหยังสินะ
ตัวนี้ ตัวนี้มันอายุเท่าไหร่แล้วนี่เอ้ย
ไหน
นี่นี่ซุปนี่นี่
โอ้ตัวนี้ลง วันที่เท่าไหร่วะมื้อนั้นจำบ่ได้เด้อนี่
มันบ่ทันครบอายุมันเลยเนาะ
บ่บ่ทันครบเพราะว่า ไอ้เพราะว่าที่จำบ่ได้เพราะว่าอันนี้หมดเนาะอันนี้หมดสามกองแต่ตัวนี้มันเป็นต้นกล้ารุ่นเดียวกันแต่ว่าตัวนี้หมดก่อนก็ลงตัวนี้ก่อน อ่าบัดนี้พอตัวนั้นหมดปุ๊บก็ลงตัวนั้นตัวนี้หมดเห็นบ่นี่มันก็ไล่กันจังซี่นะมันก็เลยจำบ่ได้ว่าอันไหนมันรุ่นไหนเพราะว่าบ่ได้ลงสิลงเลือดไง
นี่แหละ ลงกล่องแล้วก็รอกินได้เลย
แล้วก็แล้วเลยแม่นลอกเก็บเลย
ไป
อัน
เล่นไพ่สองสามมื้อกลับมาก็ได้อยู่
<laughs>
<laughs> ไปเที่ยวอาทิตย์หนึ่งกลับมาก็งามคือเก่า
นี่เห็นว่าซุมนี้บ่ทันได้เปิดไง
เป็นจะได้เป็นจะได้คนกรุงได้ถือถ้วยกาแฟครับมาในสวนผักยามเช้าๆเอา
นี่แหละ บรรยากาศสดชื่นนะ สดชื่นแจ่มใส มองซ้ายแลขวาก็เขียวอารามตาดีกว่า ลงในดินเยอะ ไม่ต้องดูแลยุ่งยาก
เพิ่นเพิ่นได้เพิ่นได้ถือถ้วยกาแฟเข้ามาในสวนผม
เพิ่นมาแต่เช้าเนาะ
มาแต่เช้าชมบรรยากาศยามเช้า
เออ ครับมื้อนี้ได้มาแต่เช้าๆเลยเถอะ
<laughs>
มาตั้งแต่ ตีห้าพุ่นน่ะ
พูนไปเบิ่งขึ้นฉ่ายพูน
เออพุ่นไปเบิ่งทางพุ่นพุ่น ตัวนี้ได้จักมื้อเลยไอ้ขึ้นฉ่าย
ใช่ตัวนี้ก็ประมาณเดือนกว่าคือกัน
บ่ทันครบอายุได้นี่
โอ้งามโพด
ต้องง่ายกว่านี้
อะ
<laughs> งามโพด <laughs> งามโพด
งามโพดบ่ งามโพดบ่เด้
โอ้โห
น้ำมันลดเนี่ยอย่างเห็นบอกว่ามันบ่ทันได้อันนี้น้ำน้ำมันทันได้ลดหลายอยู่
มัน แหม่มันบ่ทันครบอายุมันเลย มันมันหนาวไงมันก็เลยงามแฮง
แม่นอากาศมันได้มันก็เลยงาม
อืม เด้อ
งามโพด <laughs> ยี่ปุ่มในโลนึงอยู่นี่
งามโพด
สีผมในโลกนี่
สี่ปุ่มโล
<laughs> มันง่ายฮะมันงามแห้งไง
มันงามแห้งแน่นเปี้ยเลยเลย
ถ้าถ้ามันเป็นหน้านี่ถ้าเกิดว่ามันบ่แม่นหน้าฝนเนาะถ้าปลูกหน้าหนาวจั่งซี้ได้ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ให้อากาศมันระบายแน่
อืม